สวัสดีครับ กิ่งสนนะครับ ว่าจะลองปักชำแบบ ปักชำสุญญากาศดูครับ ว่าจะปักชำแบบง่ายๆครับ ลองทดลองดูว่ามันจะติดไหม ปักชำแล้วก็ น้ำ น้ำไม่ชุ่มเลย ต้องใช้น้ำยาเร่งรากแล้วนะ ปักชำแล้วก็ปิดถุงด้วยแบบปักชำแบบสุญญากาศนะครับ ปิดถุงไว้อืม นี่นะครับปักชำเรียบร้อย เอาไปเก็บไว้ใต้ต้นไม้ ลองดูสักเดือนสองเดือนค่อยมาดูว่ารากมันจะติดไหม นี่ครับ โอเคครับแค่สำหรับคลิปนี้ก็แค่นี้ครับผม